สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาประชาสัมพันธ์ ชุดโซลาร์เซลล์ระบบนอนนาที่เราเรียกว่าระบบนอนนานั่นหมายถึงว่าเราไม่ต้องใช้ระบบไฟของการไฟฟ้าเลย เรามาดูว่าระบบนอนนาง่ายๆเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่สมบูรณ์นะครับ อันแรกก็คือแผ่นโซล่า แผ่นโซล่าตามมาตรฐานเลยถ้าเป็นโพลีก็สามร้อยสามสิบวัตต์นะครับถ้าเป็นระบบโมโนก็สี่ร้อยกว่าวัตต์เดี๋ยวนี้มีถึงห้าร้อยกว่าวัตต์แล้วก็บางรุ่นได้ถึงหกร้อยวัตต์ด้วยนะครับรุ่นใหม่ๆ โซลาร์เซลล์พัฒนาไวมากนะครับ ถ้าเป็นโพลีถ้าแสง ดีๆนะครับประมาณ แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะทำงานแต่ถ้าเป็นโมโนได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำงานแล้วนะครับนี่คือความแตกต่างระหว่าง แผ่นโซลาร์เซลล์ของโมโนและโพลี ครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ระบบนอนนาก็จะมีหนึ่งโซลาร์เซลล์ นะครับอันที่สองก็คือแหล่งน้ำ ลำน้ำลำคลองเนี่ยครับนี่คือเราจำลอง ถังเก็บน้ำนั่นหมายถึงตัวนี้คือแหล่งน้ำที่เรา แหล่งน้ำนี้ก็เป็น input ที่เราจะต้องผ่านขบวนการที่เราเรียกว่าผ่านปั๊มแบบ turbine ปั๊ม turbine นี่จะได้แรงดันสูงนะครับนะครับแต่ปริมาณน้ำไม่เยอะเหมือนแบบจุ่ม นะครับเราก็ผ่าน input เข้ามาเลยนี่คือเราดูดเข้าปั๊มจากปั๊มเป็นไงครับก็ออกมาที่นี่ ก็คือตัว output ที่เราจะไป ใช้ในเรื่องของการรดน้ำต้นไม้หรือระบบที่ต่อตรง แต่ระบบของเราเนี่ยถ้าโซล่า อยู่ในที่มืด เห็นไหมครับ โซล่าก็ไม่ทำงานครับเพราะฉะนั้นในองค์ประกอบต่อไปก็คือมันจะต้องมีแบตเตอรี่เห็นไหมครับเราต่อนุกรมกันเพราะว่าแผ่นโซล่ามันออกมายี่สิบสี่โวลต์เราจึงต้องใช้สองตัว นะครับเป็นยี่สิบสี่โวลต์เป็นตัวอะไรครับ support ตอนอะไรครับตอนที่ ไม่มีแดดไม่มีแดดเราจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เองเราจึงมีตัวที่เราเรียกว่า charger นะครับตัวนี้เวลามีแดดปั๊บ ตัว controller ตัวนี้หรือตัว charger ก็จะชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น ในองค์ประกอบเรามีเบรกเกอร์สองตัวตัวหนึ่งเป็นตัวที่ให้ ปั๊มทำงานคือแผ่นโซล่าทำงานอีกตัวหนึ่งก็คือให้แบตเตอรี่ทำงาน นั่นหมายถึงถ้าผมเปิดเบรกเกอร์สองตัวนะครับ ปั๊มก็จะทำงานเลย แต่มันทำงานไม่ใช่จากโซล่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในร่มเห็นไหมครับ มันทำจากไฟจากแบตเตอรี่เลย มันจะดึงออกมาเลย เพราะฉะนั้น ไม่ว่ามันจะมีแดดหรือไม่มีแดด ตอนนี้ ปั๊มจะทำงานเลย เห็นไหมครับ flow rate ได้รดน้ำต้นไม้ได้สบายเลย นะครับ เราจะรดน้ำต้นไม้หรือผันน้ำจากคลองที่หนึ่งเข้าคลองที่สองหรือเข้าทุ่งนาก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่เราสามารถที่จะใช้ปั๊ม นะครับ ไม่ว่ากรณีมีแดดหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่เมื่อไหร่ นั่นหมายถึง นั่นเราเรียกว่า off grid ก็คือเอา จากแผ่นเข้าปั๊มโดยตรง ถ้าไม่มีแดดปั๊มก็ไม่ทำงาน แต่นี่เราเรียกว่าแบบ เขาเรียกว่าไฮบริด ไฮบริดก็คือใช้ทั้ง แบตเตอรี่แล้วก็โซล่า เห็นไหมครับ ผมสามารถที่จะนี่จะต่อได้ตลอดเลย เราก็จะมีแหล่งน้ำที่จะพ่นได้ตลอด เพราะฉะนั้น นี่คือระบบที่เราสอนเด็กวิธีการคำนวณแผ่น วิธีการคำนวณแบตเตอรี่ วิธีการคำนวณปั๊มนะครับ ปั๊มซึ่งมีหลายแบบมาก ถ้าเราต้องการปริมาณน้ำมากๆ ก็ใช้ปั๊มแบบจุ่ม แต่ต้องการแรงดันก็ใช้ปั๊มแบบ เทอร์ไบน์แค่นี้เองครับ เพราะฉะนั้นมาเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชม คุณจะได้ระบบ เราเรียกว่าระบบโซลาร์ปั๊มซึ่งเรามีสามแบบนะครับ แบบจุ่มก็ได้ปริมาณน้ำมาก แต่ไม่ได้แรงดัน แบบเทอร์ไบน์ก็ได้ปริมาณน้ำ พอประมาณ ได้แรงดันที่ไกลนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือแบบ submerse ซึ่งเป็นระบบของน้ำบาดาลที่จุ่มในในในน้ำบาดาลก็ใช้งานได้ เห็นไหมครับ แม้แต่ไม่มีแดด ผมใช้ไฟจากแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้เราเรียกว่าไฮบริด ก็คือสามารถได้ใช้ได้ทั้งสองอย่าง ฝากท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชม ไทยเยอรมันสระบุรี ศูนย์ สาม หก สาม ห้า แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ถึง สี่ หรือถ้าผู้ปกครอง มี ลูกหลานนะครับ หรือมีมีญาติ ที่จบม สาม ก็มาเรียนระดับ ปวช กับเรานะครับ เราไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าเทอมไม่เสียเลย เพราะฉะนั้นมาเรียนกับเรา เราจะได้เทคโนโลยี ถ้า มีเด็กที่จบม หก หรือปวช ก็มาเรียนระดับปวส กับเรานะครับ สอง ปี แต่ที่นี่เป็นระบบทวิภาคี ปวช เรียน หนึ่ง ปี เชี่ยวชาญแล้วปฏิบัติ สี่ วัน ทฤษฎีวันเดียว เราจะส่งเข้าไปสถานประกอบการแล้วได้เงินด้วยนะครับ ปวส เหมือนกัน เรียนแค่เทอมเดียว พออีก สาม เทอมก็ไป ที่สถานประกอบการ เราจะสอนให้ลูกหลานของท่านมีความเชี่ยวชาญ เหมือนช่างเทคนิคที่เยอรมัน นะครับ อย่าลืมนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่ นะครับ วิทยาลัยของเรา ศูนย์ สาม หก สาม ห้า แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ถึง สี่ ครับ เราจะดูแลลูกหลานท่านเป็นอย่างดี ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเรา ขอบพระคุณมากเลยครับ